เปิดสถิติก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 ผลการแข่งขันก่อนหน้านั้นเป็นอย่างไรเนี่ยเราไปติดตามกันดูครับ โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 นะครับที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพณตอนนี้เนี่ยก็แข่งขันมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยผลการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางฝั่งของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่เอาชนะทีมชาติเซอร์เบียไปได้3-1 เซตส่งผลทำให้ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับกลายเป็นแชมป์ในกลุ่ม H ต้องมาเจอกับทีมชาติไทยนะครับที่เป็นรองแชมป์ในกลุ่ม A นะครับในการแข่งขันในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนั่นเองครับโดยก่อนเริ่มการแข่งขันนะครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนั้น เราไปย้อนดูสถิติกันหน่อยนะครับว่าเมื่อทั้ง 2 ทีมเจอกันเนี่ยผลการแข่งขันออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างครับโดยผลการแข่งขันระหว่างทั้ง 2 ทีมนะครับระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนั้น เกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมดนะครับ 37 นัดรวมทุกรายการครับ โดยเป็นทางฝั่งของทีมชาติไทยนะครับที่เก็บชัยชนะเหนือทีมชาติญี่ปุ่นได้แค่ 11 เกมเท่านั้นครับ ส่วนที่เหลือนะครับก็เป็นทางฝั่งของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ถึง 26 เกมด้วยกันนั่นเองครับ โดยสถิติ 5 นัดหลังสุดนะครับเมื่อทั้ง 2 ทีมเจอกันเนี่ยเป็นทางฝั่งของทีมชาติไทยนะครับที่เก็บชัยชนะได้เพียงแค่ 1 เกมเท่านั้น ส่วนที่เหลือนะครับก็เป็นทางฝั่งของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับที่เอาชนะไปได้ถึง 4 เกม โดยในนัดล่าสุดนะครับที่ทีมชาติไทยนะครับสามารถเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นได้นั้น ต้องย้อนไปในการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียนะครับในปี 2023 ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะครับตอนนั้นเนี่ยทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ 3-2 เซต ก่อนที่ทีมชาติไทยนะครับจะสามารถเอาชนะทีมชาติจีน ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ในปีนั้นไปครอบครองนั่นเองครับ ส่วนนัดล่าสุดนะครับที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเนี่ยเกิดขึ้นในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025 ตอนนั้นนะครับก็เป็นทางฝั่งของทีมชาติไทยเนี่ยที่ขึ้นนำไปก่อน2-0 เซต แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็เจอทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเร่งเครื่องพลิกแซงนะครับกลับมาชนะทีมชาติไทยไปได้3-2 เซตนั่นเองครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าการแข่งขันในนัดนี้เนี่ยทีมใดจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปครับถ้าหากว่าทีมชาติไทยนะครับสามารถเก็บชัยชนะได้นั้น ก็มีสิทธิ์นะครับที่ทีมชาติไทยเนี่ยอันดับโลกเนี่ยจะขึ้นสูงไปถึงอันดับที่ 15 ของโลกนั่นเองครับซึ่งเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยนะครับจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นนั้น จะแข่งขันกันในวันที่ 29 สิงหาคม เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนๆคิดว่าเกมนี้เนี่ยจะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ คิดว่าทีมไหนนะจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ